ปีอ่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้บริษัท Yes I Can Corporation ประเทศไทยจำกัดได้มีโอกาสมาเยี่ยมเกษตรกรชาวสวนยางที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีเพื่อพิสูจน์ทราบยางตายนึ่งหรือยางหน้าตายที่ไม่ให้น้ำยางมานานแล้ว
เขากรีดได้ สองปี ก็เลย ผมไปหา เจ๊อยากได้ ผมเลยนัดมันเดือนกุมภา
เรามาฟื้นคืนชีพด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ วาย ซี Nano Spring และ วาย ซี Nano Spark นะคะค่ะแล้วก็พร้อมกับการฉีดพ่นด้วย วาย ซี Capsule Nano และ วาย ซี Nano Plus ร่วมกันนะคะ นี่ค่ะผลงานที่นิกกี้ภูมิใจนะคะเชิญค่ะ นี่เลยค่ะ เยี่ยมมาก เยี่ยมจริงๆ
อากาศเปลี่ยนนะเป็นกันเยอะ
มียาปกติ
นี่ยางปกตินะคะ ที่ฉีดพ่นด้วย วาย ซี Nano นะคะ แล้วก็ชุด บำรุงน้ำยาง วาย ซี Nano Spring และ Spark นะคะชุดใช้คู่กับ วาย ซี Capsule Nano กับ วาย ซี Nano Plus นะคะ ฉีดพ่นทุก สิบห้า วันค่ะ พอใจไหมคะพี่โจ้เห็นหยดอย่างนี้
อืมบอกดีดี
ออกดีเนาะนี่เวลาที่เราทำกันอยู่เนี่ยคือประมาณเที่ยงนะคะเนี่ย
เที่ยงเที่ยงธรรมดาปีสามอะ
ปกติกรีดตีสามนะคะ นี่คือช่วงกลางวันแท้ๆเลยค่ะหยดดีจัง
อาหารเสริมเพิ่มผลผลิตใช้นาโนเพียงนิดผลผลิตทันใจ ผสมน้ำฉีดพ่นต้นใบ พืชผักโตไวสร้างรายได้มากมี อาหารเสริมไวไอซีนาโนเร่งดอกผลให้โตปรับสภาพพื้นดินดี ใช้แล้วเห็นผลทันทีผลผลิตมากมีมีเงินใช้ไม่ขาดมือ เกษตรกรยุคใหม่ร่ำรวยทันใจจนต้องร้องอื้อ สุดยอดอาหารเสริมพืชมือถือ เรียกกันในชื่อว่าแคปซูลนาโน